ไปไหนหายอุ้ย
ซ้าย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 ตรงนี้
กดกดมาเหรอ วิ่ง
ใช่สุ่มผีสุ่มผีไปเก็บเพื่อนหรือเปล่า
วิ่งผ่าข้างล่างมา เฮ้ย งั้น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 ไม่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 ยิงไม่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 ยิง
กลับปะ
อุ้ย เฮ้ยมันยังมันยังไม่หมดอีกอะผีมันยังไม่หมดจะหมดแล้วผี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 จะหมดแล้ว ฮัลโหล
ห่างห่างไกลที่สุดเลยพี่เนี่ย
พอแตก
เจ็บเจ็บโน่
เฮ้ย
หลังคาตัวหนึ่งนะ ใจเย็นโมดิต ก็แตก ตัวหนึ่ง ผมมีแต่ อี วี เอ กับ Triple Take เลย
อือ
ไปแล้ว ลุกไปเลย
แดงตะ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 แดง
อ๋อ
ก็แตก เข้าเนื้อสิบแปด
เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน อุ้ย ยิงกูด้วยอะไรก่อน สแต็กตัว
เออเลดเป็น
ฟิชชิ่งนี่คือชื่อบ่อเหรอ
ตู้ ใช่ครับ ตัว ตัวนึงแตกขอขึ้น
พีเค
โอ้
ฟัง
ผมก็แตก
เฮ้ย เสียงวาร์ป
เหล็กโคตรเจ็บ
ตรงนี้มีตัวเดียว
น็อก
เฮ้ยนี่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 
ก็แตก
โอ้ยโอ้ยเหี้ยหลัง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 กู
ออกข้างนอกออกข้างนอกออกข้างนอก ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก เอาข้างในต่อก่อนได้ปะ
ได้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 
มาเลยนะ นาจูเซต
หลังเสา น็อกหนึ่ง
วันมั่ว เออ โอ้โห
อุ้ย พี่ลงจากรถละ พี่อยู่หลังคา
โมโลกัน
อืม
โลกันโลกัน
สวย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 เฮ้ยขึ้นมาตัวหนึ่งข้างบน
มีปีนมีปีน อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่หลังหลังหลังบิดาบิดาบิดาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ย เลทตรงนี้เลทตรงนี้
อือฮึ
ความใหญ่วะ ตัวใกล้พี่พี เจ็บเจ็บ
ตัวแตก
เข้าได้
อีกว่าจะโดน
ขึ้นไปได้ขึ้นไม่ได้เหี้ยกว่าจะขึ้นได้
เออ เดี๋ยวเอาเกาะม่วงไป
เฮ้ย มีคนสลิง อ่ะ แมทเซฟ เอ้าไปไหนแล้วลูก
โอ้โห พี่พี
โอเคพี่
ข้างหลัง
ข้างหลังนี่คือใครอ่ะ โอ้ ขอบคุณครับ เฮ้ย
ก่อนนี่จะบีบ
ไอ้เหี้ย
ชุบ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 
ซ้ายกรอบขึ้น
เฮ้ยเหี้ยทำไมมันสามตัววะใช่ป่าวะ
เอา
ก็สามตัวไง
อ่ะแล้วมึงคาดหวังกี่ตัวเนี่ยไอสัตว์
อ๋อไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ
หนึ่ง ได้เหรอ
โอ้ เพื่อนอยู่ไหนอะ
ไม่แน่ใจ
นี่นี่หลังหลังนี่ ขอซ้ำเอ้ยนี่
อุ้ยระเบิด
นี่มาดิมาดิ
ลุมลุมเชียร์ลุมเชียร์ลุมเชียร์โม
มาดิ นี่ นี่
เออ
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่
เออ
อือ
เกี่ยวหัว ก็แตกตัวหนึ่ง
อืม
บ้านนี้บ้านนี้ สไลด์ลง เฮ้ยหลังหลังหลัง น็อก
เออ จบแล้วสิ้นเธอ
ก็แตก
ขอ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  นัดสุดท้าย อุ้ย
บ้านฝั่ง
อุ้ยชิบหายไก่ทอดชิบหายไก่ทอด
เหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
เออ
ขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำยายา
เฮ้ยอย่าเจ้าโคก เอา ยังไม่โขกโขกไม่โอ้โหไม่สะใจเลย
ฮะ ผมมี quest มี quest ได้ปืนนี้มันต้อง
เออก็เดี๋ยวให้ก็ได้ไงยังโขกไม่สะใจเลย
เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออก ที่นานๆจะได้แตะปืนนี้
You are the Apex Champions.
คืออะไรมันต้องทำได้ในเกมเดียวเงี้ยเหรอ
ปืนแดง
น็อกหนึ่ง
เจ็บ
สองหนึ่ง one more
เนตหน้า ไหนวะ
น่ารัก
ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ไง นิดเดียวนิดเดียว
เอาหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
นิดเดียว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 
นี่ยิงสั่นมึงทำอะไรกูไว้ไอจูอา
ข้างในข้างในมีคนยิง ล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง
อีบี้ก็แตก
เอาเอา
สวย ให้กลับไป
ตายยังหมดยัง
ยังตรงพลิกมาใหม่
ยังยังไม่มี
น่ากำลังขึ้นไป
อีกบีดาวถอยมา
กลับวาร์ปกลับวาร์ปกลับวาร์ป
ตายแล้ว
เหล็กก็แตก
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
Giving him the shim.
หลังคาบ้านตัวหนึ่ง
หลังคาแตกร้อยยี่
อ่าพลิกไล่อยู่
นะ
อยู่ไหนจ้าเธอ
อันนี้เลยปะ อุ้ย
หน้ากู
เอ่อ
กี่ตัว
โอ้โห
อย่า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 กูขอกูขอเลย ขอสามสองตัวนี้เลย
เฮ้ยนี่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 บินโดรนอยู่นี่
ปล่อยปล่อยเขาบินไปก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Follow the tunnel.
ไหนวะขึ้นไงวะ
Just us now. Gotta watch each other's back. Already on my mark. Firing for effect.
โอ้ ไอ้สัตว์ ไหน
บินโดรนแล้วพลิกนั่งอยู่ข้างๆ
ขอถามจริงไอ้จัดโดนแต่ เฮ้ย
เอา
มีปืนแดงป่ะ
มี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 
ขอปืนแดงให้กูหน่อย โอ้ยเปิดได้เยอะเลย
ข้างหน้า
ใช่ไหม พี่เนตไว้ไม่ต้องห่วงพี่มันเจ็บ
โอ้นิดเดียวเลย
ไม่ต้องห่วง
โอ้ยหลังแตก
เดี๋ยวนะตี้ไหนเป็นตี้ไหนวะ
บนบนบนเฮ้ย
ก็แตก
โอ้โหโคตรเจ็บ
น็อกน็อกน็อก น็อกหนึ่ง
เอาเข้าไป
กระแตกสองตัวกระแตกสองตัวอยู่ตัวนึง
เฮ้ยมันมันตกมันตกมันตกวาคิลี่แล้ว
มันมันตกวาเคลลี่
ก็โดนมา
วาเคลลี่เจ็บ นี่ก็เกือบน็อก ก็แตกไว้ดิแม็กตะกี้ก็แตกไว้ดิ
ตัวเดียวเหรอ
เห็นมากกว่านะ หน้ากู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยสลิงไปไหนพี่พี่ อ่า พี่ขึ้นไม่ได้
ปั๊มปั๊ม ไป
อุ้ยเอาเอาต้องเอาตัวนี้ให้ตายเอาตัวนี้
น็อกหนึ่ง
<laughs> โบพี่พี่รอรอรอโบ เออ สวย เออ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เออ
ตัวนี้ขอเลย
เออ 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 ไอ้เหี้ยฮันโซอ่ะ
โอ้ยทุกกู
อ้าว แต่เด้อ
แป๊บนึงไออะไรวะไอบังกะลอหรือ
แล้วดูหัวเขา ดูหัวเขา ดูหัวเขา
เฮช็อต
<laughs>